สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
FC นะ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ FC ทุกช่องช่องๆนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มานะครับอ่าได้มาเที่ยวที่อุดรอีก วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ออกช่องนานแล้วนะครับ ก็อาจารย์ฝันดีเมื่อคืนนี้ไปนั่งพุทธาภิเษกนะครับที่อ่าวัดป่านะครับ สายหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรเนาะก็ฝันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นอาจารย์ฝันนะครับ ฝันถึง อ่าเกี่ยวกันกับเบิกทรัพย์นี่แหละ
อืม
อืม
เกี่ยวเกี่ยวว่าเบิกทรัพย์บอกว่าอาจารย์ หนูจุดธูปไว้แล้วนะ ให้อาจารย์มา เอาไปบอก FC ด่วนเลยนะ เดี๋ยวมันจะอั้นว่างั้น
ครับ
โอ้
นะครับ มันจะอั้น เดี๋ยวจะไม่ได้นะเขาจะซื้อไม่ทันว่าอย่างนี้นะนะครับสองตัว
ครับผม โอ้ วันนั้นอาจารย์โทรหาผมอยู่
อ่า วันนั้นก็โทรหา อ่าโอปอด้วยนะครับว่าอาจารย์ฝันจริง
ครับผม
ๆนะ
ใช่ ๆ ๆฝันอยู่ครับฝันอยู่
ฝันแล้วก็ไม่เคยฝันอย่างเงี้ย ไม่ไม่เคยปกติจะไม่ค่อยฝันเรื่องเลขเรื่องหวยอะไรหรอกนะเพราะว่าไม่รู้ว่าฝันดีนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็ไปบวงสรวงมาด้วยนะครับ มี FC ท่านไหนนะครับ มีปากกาหรือยังนะครับ มีปากกาก็จดเตรียมไว้จดนะครับถ้าใครอยากรวยนะครับ ก็ใครอยากปลดหนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับ อ่าให้ อ่าเตรียมปากกาไว้เลยนะครับ อาจารย์ก็ฝันดีนะครับ
ฝันยังไงครับอาจารย์เล่าความฝันให้ฟังหน่อยครับ
ก็ฝัน ถึงเห็นกษัตริย์
โอ้
นะครับ กษัตริย์รัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อ่าฝันเห็นพระเทพด้วยนะครับ
อืม
เห็นท่านมาอาจารย์ก็ขึ้นมาก็คืออาจารย์ก็ทำความเคารพท่านนะครับ
ครับ
ปกติจะไม่เคยเห็นเห็นพ่ออยู่หัวเนาะไม่เคยฝันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขที่อาจารย์ได้มาเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ถือว่าเป็นตัวเลขมงคลนะครับนะอาจารย์ก็จะมีให้อยู่สองช้อยนะครับ ก็คือช้อยที่ฝันอ่าเห็นเบิกทรัพย์ แล้วก็เห็นอ่าพ่ออยู่หัวนะครับ
ครับผม
ก็จะมีให้แนวทาง FC นะครับ เอาไปนะครับเป็นแนวทางนะครับ เอาไปเบิกเอาทรัพย์นะก่อนสิ้นปีนี้ให้ทุกคนรวยกันล้านๆนะครับ ทั่วทั่วประเทศนะครับ ก็ท่านใดที่ติดตามอาจารย์โอ ก็ฝากช่องด้วยเนาะ
ครับผม
ช่องอาจารย์โอ อาจารย์โอนะครับ แล้วก็ช่องอาแจนำโชคด้วยนะครับ อาจารย์ก็ทำอ่าช่องเผื่อจะได้ติดตามนะครับ ได้ดูคลิปของอาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์ก็จะมีแนวทางให้นะครับ อันนี้ที่อาจารย์ฝันนะครับ อาจารย์ฝันว่าเบิกทรัพย์มาบอกนะครับ
อืม
เป็นเลขทูบที่ที่อาจารย์ฝันนะสี่สองนะครับ
อืม
สี่สองแล้วก็สี่ศูนย์สองสี่ศูนย์สองนี่คือเลขที่อาจารย์จุดธูปเมื่อคืนนี้
อืม
ที่บวงสรวงที่วัดนะครับ ที่วัด ที่วัดป่านะครับ วัดป่าปู่เทพโลกอุดรนะครับ
ครับผม
อาจารย์ไปขอ จุดธูปได้ตัวกับเดียวกันที่อาจารย์ฝันเลยนะครับ ถ้าใครจะชอบวิ่งนะครับ วิ่งก็วิ่งสี่ได้นะครับ FC รูดสี่ได้นะครับ แต่อาจารย์ชอบนะครับ อาจารย์ชอบสองตัวนะครับ ตัดเล่นนะสี่สองแต่ว่าถ้าสามตัวก็สี่ศูนย์สองนะครับ อันนี้ก็คือที่อาจารย์ฝันแล้วก็จุดธูปนะครับ ส่วนฝันถึงอ่าในหลวงนะครับ อันนี้ก็อาจารย์ก็ไม่รู้นะมี FC ตีให้นะครับนะ ก็คือตัวนี้นะครับ
อันนี้มาจากไหนครับอาจารย์
อันนี้ก็คือมาจากอ่าที่ฝันเห็นอ่าในหลวงนะครับหรือ
โอ
ในหลวงกั้บพระเทพ
พระเทพนะครับ
อืม
ในหลวงกับพระเทพ ก็คือ ก็คิดว่าเลขน่าจะอยู่สูงนะครับ น่าจะมีหลักเก้านะ FC ไม่หนีเก้านะครับ ไม่รู้ว่าจะบนหรือล่างนะ
อืม
แต่ว่าอาจารย์ก็ชอบเก้าอยู่นะครับ ชอบเก้าอยู่
ครับ
ก็หาใส่เอาเลยครับว่าชอบเก้าอะไรนะครับเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ด
ครับ
อันนี้ฝัน
สวยอยู่ครับ สวยอยู่
ไม่เคยฝันสักทีนะ ไม่เคยฝันเห็นในหลวงสักทีนะครับ ถือว่าเป็นบารมีบุญเรา แล้วก็อาจารย์ก็จะอาจารย์ก็จะสร้างองค์จักรพรรดินะครับที่
ครับ
ที่ขอนแก่นนะครับ วันที่ 6 นี้นะครับ
อืม
FC ถ้าใครอยากร่วมบุญหรือใครอยากร่วมสร้างก็อ่าไปหาอาจารย์ได้นะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ
บอกบอกอำเภอที่อยู่เลยอาจารย์ครับผม
อาจารย์อยู่บ้านบ้านมุงโป้นะครับตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ครับผม
บ้านสาวัตถี
ครับผม
นะครับ ก็ 0 8 0 1 5 2 5 3 2 4 นะครับ
ครับ
เลขติดต่ออาจารย์ได้นะครับนะครับ
ย้ำย้ำช้าๆอีกทีครับ
0 8 0 1 5 2 5 3 2 4 นะครับ
ครับผม
อาจารย์อยากให้ทุกคนรวยๆกันทุกคนนะครับ
ครับผม
นะซื้อหวยนะครับ ก็ให้ได้รางวัลใหญ่ ๆ นะครับ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองนะครับ ไปซื้อเอาเลยนะครับ งวดนี้นะ 402 นะครับ อาจารย์ชอบนะครับ
อืม
402 อาจารย์ชอบ 402 นะครับ
ครับผม
ถ้าจะตัดเล่นก็ตัดเลยนะครับ
นี่คืออาจารย์โอชอบนะครับผม
อันนี้คืออาจารย์ชอบส่วนตัวนะครับ
วิ่งเหรอคะอาจารย์
อ่าวิ่งวิ่งเก้านะครับ วิ่งเก้า
ค่ะ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้านี่น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่างใช่ไหม
้
จะไม่รู้ว่าจะมาบนมาล่าง เพราะว่าฝันถึง
เลขวิ่งชอบเก้า
เห็น พ่ออยู่หัวนี่ก็คือถือว่าเป็นบารมี
ครับ
เลขเก้าไม่หนีนะ เพราะว่างวดเมื่อกี้มันก็ยังออกเก้าเก้า
ใช่ครับผม
ค่ะ 990
เก้า
เก้าเก้าศูนย์แล้วก็
เก้าเก้าศูนย์นะครับเก้าไม่หนีนะครับ
อืม
ไม่รู้ว่าจะหลักหน่วยหรือหลักสิบแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ คิดว่ารูดรูดสามตัวนะครับ น่าจะมาเก้าไม่ไม่หนีเก้านะครับ งวดนี้นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ท้ายสุดก็อยากจะบอก FC ยังอยากฟังอีกใช่ไหม
มันยังไม่ถึงเวลาเลยอาจารย์
เออ ยังไม่ถึงเวลาเลยเหรอ อ่ะ
อย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลง อ่ะก็อาจารย์ก็ถือว่าได้มานะครับ ได้มาบอกบุญกับ FC ทุกท่าน
ครับ
ก็สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ งบน้อยก็เอาไปซื้อเอานะครับสามตัวนะครับนะครับสามตัว
402
สี่ศูนย์สองนะครับ
คนงบน้อยเนาะค่ะ
โอ้ครับผม
งบน้อยสี่ศูนย์สองนะครับ แต่ใครน้อยกว่านั้นอีกก็รูดก็รูดเก้า
ส่วนส่วนใครชอบวิ่งเนาะ
นะใครชอบวิ่ง
อืม
ก็วิ่งเก้านะครับ วิ่งเก้านะครับ ขอให้ทุกคน FC รวยๆกันนะครับ
ค่ะ
ได้เงินล้านนะครับ ได้เงินแสนกันทุกคน ขอให้มีเงินไว้ใช้ปีใหม่กันนะครับ
ครับ
ก็ให้ทุกคนรวยๆนะครับ แล้วก็หมดหนี้หมดสินเนาะ
เลขชอบอาจารย์นี้
หมดหนี้หมดสิน
คือเลขเป็นคำนวณ หรือว่าอะไรคะ ที่อาจารย์ชอบ
เลขฝัน
เลขที่อาจารย์ชอบนี่ก็คือเป็นเลขที่อาจารย์ฝัน แล้วก็อาจารย์จุดธูปได้มันตรงกัน
อ
อ๋อค่ะ
ื ม
มันตรงกันนะครับ มันตรงกันกับเลขที่อาจารย์ได้มาเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคย ไม่เคยฝัน ไม่เคยฝันดีแบบนี้สักทีนะครับ แล้วก็หลังจากออกพรรษามาอาจารย์ก็ ถ้าบอกว่าถ้าอาจารย์ได้บวงสรวงเข้าสามสามตัวไม่ไม่เคยพลาดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือวันที่หกนี้อาจารย์จะบวงสรวงต่องวดนะครับ FC
อืม
นะครับ ก็รอชมแล้วกันนะครับ
ครับผม
รอติดตามอาจารย์อีกนะครับ กดกดติดตามด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะได้ได้ช็อตเด็ดอีกเพราะว่ามันยังเหลือเวลาอยู่ เพราะว่าถ้าอาจารย์ได้บวงสรวงนะครับเข้าสามตัวนะครับ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ต้องสร้าง
ครับผม
สร้างองค์ปู่ใหญ่ แล้วถึงจะถูกหวย
อา
ค่ะ
ครับผม
นะครับ ก็ปกติ
อา
ไม่พลาดนะสามตัวนะครับ ถ้าบวงสรวงนะครับ
ครับอาจารย์ยกอีกสักรอบเถอะครับผม
อ่ะที่อาจารย์ฝันนะครับ
อืม เอา
อาจารย์โอฝันนะครับว่า อันนี้ก็คือว่าเบิกทรัพย์จุดธูปให้ในฝันนะครับ
42
เบิกทรัพย์บอกว่าอาจารย์โอ
มาตรง อืม
สี่สองนะ ไปเอาเลยว่างั้น
ตรง ต ตรงกับอายุเบิกทรัพย์เลย
อ๋อ
นะครับ
ใช่
พอดีเลย
มันเป็นตรงกับอายุเบิกทรัพย์
โอ้แจ๋ว
โอ้
ๆ ครับ
นะครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้นะ
ไม่ใช่ตรง ตรงกับวันเกิด
FC
ตรงกับ
ตรง
ไม่ได้ไม่ได้รู้ล่วงหน้าอะไรเลยนะ
วันเกิด
ๆไม่รู้ครับ เพิ่งรู้กันตอนนี้แหละครับผม
มาเพิ่งรู้ว่าว่าว่ามันตรงกันกับวันเกิดนะครับ เพราะว่าก็โทรมาบอกโอปออยู่ว่าโอปออาจารย์ฝันแล้วนะว่างี้
อืม ใช่ ๆ
แล้วก็ได้สองตัว แล้วทีนี้เมื่อเมื่อคืนนี้อาจารย์จุดธูปจุดธูปบวงสรวงที่ที่บนเขานะครับ
ครับ
ได้สี่ศูนย์สองนะครับ
อื
สี่ศูนย์สอง
ม
ส่วนส่วนอันนี้ก็คือเมื่อคืนอาจารย์นอน
ครับ
ก็เลยตีมาเป็น เก้า
เจ็ดไป
ตีความฝันว่าเก้าเจ็ดแปดนะครับ
ฝันถึงพระเจ้าแผ่นดิน
อันนี้คิดถึงอ่าอันนี้คือเห็นพระเจ้าแผ่นดิน
ร 9
รอ
ครับผม
รอเก้าเรานะครับ
ค่ะพ่ออยู่หัว
พ่ออยู่หัวแล้วก็พระเทพ
อืม
กรุงเทพ
ครับ
นะครับ
ครับผม
ค่ะ
เอา ยังไงขอขอบคุณอาจารย์นะครับผม
คร
ครัับขอบคุณครับผม
บผมขอให้ FC ทุกคนรวยๆนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน
ครับ
รวยๆเฮงๆรับทรัพย์ก่อนนะครับ ปีใหม่มีเงินมีทองใช้กันทุกคนทุกคนทุกท่านนะคร
คร
ับ
ค่
ครั
บ ขอบคุณค
ะ
ั
ร
ขอบคุณค่
บผม
ับ
ะ